ครับวันนี้พบกับแพทนะครับช่องนักล่าขุมทรัพย์วันนี้ผมมีภารกิจครับ จะไปตามหาติดต่อผมมาพอดีเมื่อคืนมาตอนตี 3มาที่ YouTube ครับ ตอนไปทำอะไรนะสักอย่าง ไถ เก็บมันสำปะหลังหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจ ผมก็เลยว่าได้ผ่านมาแถวโคราชไม่รู้ภารกิจครั้งนี้จะมีความยากง่ายแค่ไหน ก็รอไปดูคลิปครับ ก่อนดูคลิปก็ฝากกดไลค์กด subscribe เมื่อกี้เกือบจะโดนแตนต่อย โอ้โห เยอะขนาดนั้น นี่ เห็นอะไรไหมนั่นยังงูเลยนะ นั่นนี่อันหนึงนะอันนี้คือตัวหนึ่งนะ นู่นไอตัวนั้นไอตัวนั้นอีก ไอตัวนั้นอีกรังหนึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไงอะวันนั้นอะ
วันนั้น
กี่วันแล้ว
เพิ่งวันจันทร์ครับ
วันจันทร์วันนี้วันอะไรวะ
พฤหัสครับ
พฤหัสอ่ะไลฟ์ เป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ ไปยังไงวันไหนไปชี้ด้วยประมาณนั้น
มันอยู่
วันนั้นเราที่เราไออะไรนะ ที่เรา ล้วงกระเป๋าตอนไหนอะไรยังไง
นี่ครับ ผมใส่นี่ครับว่า เวลามันสะบัดนี่ครับเวลาประมาณกลางไหล่นะครับ
ประมาณกลางไร่
แต่ว่ามันหายประมาณเขตช่วงนี้ครับเพราะว่า หายเขต
จับจุดไอที่จับมาเล่นครั้งสุดท้ายเนี่ย ประมาณช่วงไหน
ตอนนั้นผมไม่ได้จับครับ ใส่กระเป๋าไว้ครับ แต่ว่า
หมายถึงว่าจับที่รู้สึกว่าได้เล่นมีได้เล่น
ไม่เล่นนะครับ มาก็
มาก็ทำงานเลย
ทำงาน ครับ
แล้วมารู้ตัวตอนไหนว่ามันหาย
เงียบบนลองนี่ขึ้นไปแถวต้น
ไอ้ต้นนั้น
ครับต้นสะเดานะครับ
แต่ต้นสะเดา
ครับรู้สึกว่ากระเป๋ามันเบาแล้วครับ
ก็เลยเปิดดู
ครับ ก็กระเป๋าซิปมันแตกกว่านี้ครับ
อ๋อ
แต่ว่าประมาณแค่ครึ่งนี้นะครับ
ฝั่งนี้
ครับ
ซี่ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนู้นคือเรารู้ตัวแล้วไม่ได้หายแน่นอนเพราะรถมันวิ่งไป
ครับครับ ครับ
สู่นู่นไหม
ก็สุดหนึ่งครับ
<laughs> จากนี่ไปถึงนู่น
ครับ
แล้วก็กลับมา
ครับ
รถไถเนี่ยมันวิ่งล่องใหญ่แค่ไหน
ก็นี่ครับเคลองมันนี่ครับนี่ครับ
มันไปทีละล่องใช่ไหม
ครับครับที่ลองครับ
โอเคเอาเรื่องจากนี่ไปถึงนู่นกี่โอ้โห เป็นกี่ไร่วะเนี่ย สมมติ1 2 3ไร่ได้ไหม คร่าวๆ4ไร่เลยมั้ง
แต่ทั้งหมดพื้นที่มัน6 ไร่นะครับ
ทั้งหมดมัน6ไร่
ครับ
แบ่งหนึ่งก็คือ3ไร่จากนี่ไปถึงนู่น โอเค ไปคนละเครื่องเรา งั้น ตายตายตายโคตรไกล ครับพื้นที่ที่เราทำการค้นหาโทรศัพท์วันนี้ รู้ตัวกระเป๋าเบาอยู่ตรงนี้ เท่ากับกี่ร่องแล้วที่ถ่ายมา
ที่ว่ารู้สึกมาแค่มีแค่ลองเดียวลองเดียวครับผมใช้มา สุดตรงนี้คือว่ากระเป๋าเปล่าเลยครับ
กระเป๋าเบาแล้ว
ครับ
แล้วไอ้ คือไอ้พวกนี้ก็ไม่เกี่ยวดิถูกไหม เพราะมันก็ยังไม่ถ่ายมาไม่ถึงถูกไหม
ไอพอดีผมไถตั้งแต่ลองกลางวนนี่นะครับ
อ๋อกลางมานี่
ครับกลางวนๆนี่ครับ
อ๋อนี่คือปิดมาขอบสุดท้ายใช่ไหม
ครับ
โอเคถ้างั้นก็ เจอแล้วครับนี่โทรศัพท์นะไปตกอยู่ในพงหญ้าแบตเตอรี่มันหมดเขาปิดเสียงไว้ภารกิจเสร็จแล้วนี่ที่นี่นะ แถวตรงนั้น ก็ เจอแล้ว ตอนนี้อยู่โคราชโอเค EP นี้ก็ลาเพียงเท่านี้เจอกัน EP หน้าเห็นไหมเนี่ยโทรศัพท์ตกหายไปแล้วสวัสดีครับ ตอนชิบหาย